สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้จันทร์ที่ 11 ตุลาคม ฟุตบอลเกมทีมชาติยังมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์ให้ได้ติดตามกันนะครับ เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปก็ได้ ติดตามฟุตบอลเกมทีมชาติต่อเนื่องตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงฟีฟ่าเดย์ ตี 1:45 นาทีครับมีคู่ นอร์ทมาซิโดเนียเจอกับเยอรมันนะครับ อันดับ 74 ของโลกนะครับสำหรับมาซิโดเนียเหนือ แต่ว่ายูโรรอบสุดท้ายครั้งล่าสุดนี่ผ่านเข้าไปเล่นได้ด้วยนะครับ ส่วนเยอรมันนั้นเวลานี้อยู่อันดับ 14 ของโลกนะครับ โดยคู่นี้อยู่ในกลุ่ม J เป็น ทีมนำของกลุ่มกับรอง จ่าฝูงนะครับเยอรมัน 7 นัดมี 18 คะแนน ขณะที่นอร์ทมาซิโดเนีย 7 นัดมี 12 คะแนนเท่ากับอาร์เมเนีย อันดับ 2 ร่วมนะครับโดย เจอกัน ใน ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก มาแล้ว 1 นัดมาซิโดเนียบุกไปชนะเยอรมันได้ 2-1 นะครับก็เป็นนัดเดียวที่ เยอรมันแพ้ นะครับ โดย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนอร์ทมาซิโดเนียชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนี้บุกไป ชนะ ลิกเทนสไตน์ได้ 4-0 ขณะที่เยอรมัน แม้ว่าจะชนะถึง 6 นัดแต่ว่านัดล่าสุดนี่ ชนะโรมาเนีย แค่ 2-1 นะครับเล่นในถิ่นด้วยนัดนี้ต้องไปเยือนแต่ว่าผู้เล่นก็มีความพร้อมนะครับทีมของฮันซี่ฟลิกนำโดย โทมัสมุลเลอร์มาโกรอยส์นะครับสองนักเตะจากเชลซีอย่างทิโมแวนเนอร์ แล้วก็ไคลแวบ ทั้งจนาบรีซาเน่ นะครับชื่อชั้นนั้นเหนือกว่าเจ้าถิ่นแน่นอนแต่ว่า นอร์ทมาซิโดเนียนั้นถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้แข็งแกร่ง มีวินัยนะครับโดยเฉพาะการเป็นเจ้าถิ่น วันนี้อาจจะไม่มีคะแนน นะครับ สำหรับนอร์ทมาซิโดเนียแต่ว่าแพ้ไม่เยอะครับเยอรมัน น่าจะเน้นที่ผลมากกว่าการทำประตูอาจจะผิดพลาดโดนสวนกลับได้ ดูแล้วเยอรมันยังเป็นทีมนำ ห่างๆต่อไป นะครับ3 คะแนนเหมือนกับนัดที่แล้ว ชนะด้วยผลต่างแค่ประตูเดียวนัดนี้ไม่เกิน2 ลูกครับ เป็นทีมเยือนด้วย นอร์ทมาซิโดเนียก็เหนียวแน่นในระดับหนึ่ง นะครับ แพ้ แต่ว่าไม่เกิน2 ประตู สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง LINE แอดไปที่ 888ad ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ